สวัสดีครับ ผมอยากมาแนะนำเป็นปัตตาเลี่ยน แบบใช้ชาร์จได้จากแท่นวางนะครับ ก็ใช้ชาร์จจากด้านหลังของแท่นวางนะครับ หรือว่าจะชาร์จจากตัว รูที่ตัวเครื่องมันก็ได้นะครับ อุปกรณ์ข้างในก็จะมีหวีน้ำมันรักษาใบมีด แล้วก็มีแปรงปัดมีตัว นี้จะเป็นตัว โกนขนจมูกครับ แล้วก็ ด้ามมีดโกนหนวดไฟฟ้านะครับ วิธีการถอดเปลี่ยนนะครับ ก็ นิดนึงก็คือกดลงไปตรงนี้แล้วก็ดึงออก เวลาใส่เราก็ กดค้างไว้แล้วก็ ดันเข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็ใบฟันตรงนี้ก็จะสามารถปรับได้นะฮะ ว่าจะใช้ตัดสั้นตัดยาว โอเค เดี๋ยวเรามาลองตัวเครื่องกันก่อนดีกว่าว่ามันเป็นยังไง เวลาถอดใบฟันก็ถอดสามารถถอดได้ก็คือดึงออก ดึงออกนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่ โอเคครับ เครื่องค่อนข้างแรงนะครับ ตัวนี้ผมว่า ก็ เหมือนเดิมนะครับ ใช้งานก็ ชาร์จ 8 ชั่วโมง ใช้ได้ประมาณ 40 นาที ใช้บ้างไม่ใช้บ้างก็แล้วแต่มันจะดับนะครับอย่างนั้น <laughs> ครับ โอเค ถ้าสนใจสินค้าก็ inbox หรือสั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณครับ